ครับมื้อนี้มาพ้อ นักตกปลาครับเสื้อสีชมพู ท่าทางทะมัดทะแมงครับคือจะได้ปลาหลายเนาะครับ มาแต่ไสเนาะครับโทษครับ
มาตั้งแต่ยโสธรครับ
แต่อย่าสุขบ้านที่พูดบ่ครับ
ครับบ้านเกิดอยู่ยโสธรครับ แต่ว่ามาเป็นครูสอนหนังสืออยู่หนองบัวลำภูครับ
คือมาหาปลาไก่แท้ฮอดขอนแก่นแท้แหม
อ๋อครับมาตามเทศกาลครับใจมันรักครับช่วงน้ำท่วมนี่ก็ไปมาหลายหม้องหลายบ่อนครับไป
ครับ
ห้วยต่างๆนำสะพานเช่นแบบห้วยเสือเต้นไปนำน้ำพองพะเนียง กุดพวกกุด จับกุดหยังจั่งซี้ก็ไปครับไปโขงก็เคยไปครับ น้ำโขงก็ไปครับ แล้วก็ สะพานลัดดาวัลย์ก็ไปมาแล้วครับก็โอเคอยู่ครับปลาก็ดีอยู่ครับ
ระหว่างหม่องอื่นกับเทียบกับบ้านกุดกว้างหม่องหาอยู่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้มักกุดกว้างประทับใจกุดกว้างครับ มักกุดกว้างแรง ตอนนี้ประทับใจกุดกว้างกุดกว้างนี่บ่เหงาครับหม้องอื่นปลาอาจสิเหงาครับหม้องอื่น
ปลาหลายบ่ครับอยู่กุดกว้าง
กุดกว้างช่วงนี้ก็พอได้กินครับพอได้ยินได้กินอยู่ครับ
ขอนแก่น เขาเอาไปนี่เขาเอาไปกินหรือว่าเอาไปจั่งใด
คันได้หลายก็กินครับกินแล้วก็แบ่งพี่แบ่งน้องคันยังบ่ทันเบิดอีกก็ขายครับ เป็นรายได้เป็นทุนต่อไปครับ อันนี้เขาเอิ้นหน้าไม้ยิงปลาครับ
ลงทุนไปหลายปานใดครับตัวนี้
ประมาณ2,000กว่าบาทครับ
ไปหามาแล้วหลายหม้อง
ไปมาแล้วหลายหม้องครับหมานครับหมาน
<laughs>